สวัสดีครับพี่น้อง พบกับช่องบ่าวตุ้ยลำเพลิน Official ครับพี่น้อง เออ ไว้วางกลางเนี่ย เอาคนน้อย สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เจ้ามาหยังเนี่ย
ทำงานครับ
เอา เจ้าทำงานแล้วบ่เนี่ย
แม่นครับ ปฏิบัติหน้าที่แล้วดิ
หน้าที่เจ้าคือหยังเนี่ย
เฮ็ดแนวครับ
บ่ เฮาใส่ เฮาเก้าอี้มาว่าอยู่ เฮาจะเอาเก้าอี้มา เก้าอี้มาพาด พาด พาด ให้มันแล้วมันทั่วเลยนะ สวัสดีอาจารย์เกมครับ สบายดี หลังจากที่บ่พ้อกันตั้งจักมื้อวะ
บ่พ้อจังได๋ ไปงานนำกันอยู่
โอ้ ลืมข้าว พี่น้องเอ้ย ไปแต่วงหนึ่งหลาย ลืมวงสอง ลากมาเลย ลากมาเลย เก้าอี้มา
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
ใส่แรงงานเด็กอีกแล้ว โอ้ย อาจารย์เกมวันนี้มีอะไรเสริมไหมเนี่ย คงจะเอามิกใหม่บ่
มิกใหม่ สายแลนใหม่ครับ
เฮ้ย ของข่อยกับใหม่ ของข่อยกับใหม่กัน ลวดใหม่
ฮะ
ลวดใหม่
สายแลนใหม่ครับ
เอาง่ายๆครับ มิกใหม่ และที่สำคัญคือโชว์ใหม่อีก
โชว์ใหม่
โชว์ใหม่ดีพี่น้อง ใส่ไล่กันเดิม
โชว์ใหม่
เออ เอาไปแล้วลืมอีกแล้วบัดนี้ เอาไปแล้วลืมอีก
ทำซีลไฟใหม่ทันไหม
โอ้ย ทัน ระดับอาจารย์เกม ระดับอาจารย์เกมทั้งทันนะ
โอ้ ผมนั่งถ่ามื้อวันตั้งแต่ 7 โมงเข้าตี 1
โอ้ย บ่ เอา ใส่ผ้ามัดเด้อ อย่าใส่ลวดเด้อ เด้ออาจารย์ ถ้าใส่ผ้ามัดร่วมกันเด้อ อย่าใส่ลวด
โอ้ มื้อนี้ติดบีมใหม่เพิ่มสี่ตัว
ฮะ
ติดบีมใหม่เพิ่ม
เอาบีมมาเพิ่มอีก
เพิ่มสี่ตัวครับ
เจ้าถามทีมงานเจ้าไป
อ๋อ ติดแล้วเรียบร้อยครับ
ใส่เพิ่มตัวไหน
เพิ่มทั้งข้างสี่ตัว ที่มันนั่นติดกับนั่งร้าน บ่ แต่ว่าเพิ่นบ่ได้เพิ่มนั่งร้าน ที่ไปก็เลยเอามาไว้ทั้งข้าง
อันนี้เจ้าเสียหยังตอนนี้
เดินสายเพื่อ
สิเช็คเลยบ่
บ่ทันได้เช็คครับ
โอ้ สิเล่นยังกะเว้นติ
นะครับ เพิ่นสิซ้อมเนาะครับ
แม่น บ่ครับ แม่นครับ อาจารย์เขาเช็คแล้วก็ดีแล้วครับ นี่ครับพี่น้อง เอา แม่นครับ
จัดเต็มเลย บ่พ้อกันโดนไหน
พี่น้องครับ อันนี้สาย ผมบอกเลยครับ มิกใหม่มันต้องสายมิกใหม่แม่นบ่ แม่นบ่เนี่ย สายใหม่ได้บ่เนี่ย
ได้เลยครับ
ของใหม่ได้บ่เนี่ย
แม่นครับ สองม้วนเลยครับ
How much? How much?
UPS ใหม่
หลักหมื่น หลักหมื่นบ่
สองเส้นนี่ก็น่าสิแสนอยู่ครับ
โอ้ย อันนี้คือหยังนี่ใหม่ๆนี่
ตัวนี้ UPS ใหม่ครับ
UPS ใหม่
เพราะตัวนี้บ่ให้ใช้
อาจารย์เจมส์ของเรามีอะไรใหม่บ้าง ลวดใหม่
ลวดใหม่ แกะกล่องก่อน
ไม่แกะ
ปาเสี่ยนนท์จัดเต็มมันนี่แล้วเตี่ย
ของไม่จอ
ยืมสิ
โอ้ ของอันเสียง
บ่ บ่อยฟังนะนี่ เสี่ยนนท์เราจัดเต็มเลยบ่ ปาด
เราอยากมันมีปัญหาแล้วก็เลยเปลี่ยนใหม่
นี่แหละครับ ของเราก็นี่แหละ อาจารย์เตรียมมาคือว่าในใหม่ปั้นคนไกลใหม่
เด้ J6 ไหมเนี่ย
ปาดสองเส้นนี่เป็นแสนเลยเตี่ย
น่าจะประมาณนั้นนะครับ
เออเอาป่ะเนี่ย
ของมาหอดตอนเฮากลับบ้านมาจากระยอง
แมนแมนแมน
ไปหอดระยองนี่แต่พ่อแต้มบอกว่า สายสัญญาณมาหอดเลย
ป๋าแล้วคือจัดหนักจัดเต็มเนี่ยเสี่ยนนท์จัด พี่น้องครับแต่ฮะ
ของไม่ของไม่บ่ายสองนี่ถ่าย
เออมันสิลองกันลอง
เก็บของกอง
เออเก็บดูแลเพิ่นด้วยเอาเฮาเตรียมตัว
เก็บของกองเข้ามาแล้ว
เออเอาพี่น้องส่วนทีมจอผมกะนี่ครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้องเสี่ยนนท์จัดเต็มเลยครับพ่อแต้มจัดเต็มเลย เดี๋ยวมิกใหม่จะมาประมาณบ่าย 2 ตัวเดียวเอาตัวเก่ามันเศร้าไปก่อน บ้านเสียงคือดังดีเถอะวะ
แม่ไม่ให้รถใหญ่จอด
แล้ว
สุดแล้ว มันมาถึง มันมาถึง เอามาต่อนี่ล่ะ
ไม่เป็นไรสลับสายใหม่สายมันยาวก็สลับกันเอา ก็เปลี่ยนสลับกันไงมันมีเหลืออยู่สายไหนยาวก็ส่วนไหนสั้นก็สลับกันไง ก็สลับกัน ตัวไหนที่มันเหลือมันยาวม้วนข้างในก็สลับกัน ปล่อยมาก่อนแล้วแกะหมายเลขใหม่ เอาใช้ชั่วคราวก่อน เอาใช้ชั่วคราวก่อน นี่ครับพี่น้อง นี่ครับ ไม่สลับกันก่อนก็ได้ สลับกันก่อน สลับสายกันก่อนก็ได้บ่เป็นหยังดอก ก็สลับสายกันก่อนก็ได้ แม่น
ไอ้กูสู้เวทีมันนี่แม่ว่ามันจะกูให้เนี่ย
มันต้องได้ มันต้องได้นะ งานบุญบ้านเฮามันต้องยิ่งใหญ่นะ ได้ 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 โอ้ย ได้ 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 สลับสายกัน บ่ว่าจังว่ากัน เดี๋ยวเฮาแก้ไขไปก่อน บ่แม่น มันสายสั้นนะ มันสลับไปก่อน เจ้าเก้าอี้ เอาเก้าอี้ เอาเก้าอี้กันเลย เอาพาดไปในเก้าอี้ก็ได้
เราก็ดึงไปไกลแต่จานคอมเมนต์
เอา เอาสมอได้เด้อ ทำไมไม่ยิงตรงไปนี่ไปเนี่ย เนี่ยไปถอด เอาไหม เอาไหม ถอดนี่ ยิงตรง เอา นี่พี่น้อง จัดหนักจัดเต็มเลยพี่น้อง สุดยอดนี่ เขาสิลองระบบเลยพี่น้อง สุดยอดเลยครับเนี่ย เป็นไงก็ให้กำลังใจทีมงานนะพี่น้อง เดี๋ยวมันยังลากสายบ่ทันแล้ว เดี๋ยวใจเย็น ใจเย็น ขยงขยะกะเตะเขาหน่อยเด้อ อันประดับกับพ่อมันยิงกับมันยิงเลย ลวดเนี่ยเก็บ นี่ครับพี่น้อง ทางหน้ามายิงเลยนะครับ มาปิดเลยครับ พระเจ้าลากสายเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวมันมีวิธีดอกนี่ ใส่เชือก
ดึงไปอีก พอแล้ววะนี่
มันสลับ มันจำเป็น เพราะว่าเวทีมันอันนั้น เอาทำเอาได้ครับ จะดึงยาวปานนั้น เอาเชือกมัดเอาด้วย จะใส่ลวด เอ๊ะ คิดฮอดลูกสาวเด้ คิดถึงจังเลย เป็นไงบ้าง
มันโอเคไหมนี่น่ะ
โอ้ย มันก็สุดยอดแล้ว ลูกสาว คิดถึงลูกสาวจังเลย เป็นไงบ้าง
ไม่ได้เจอกันนานเลย
หลายวันเลย มีอะไรใหม่ไหมเราปีนี้ ไม่ รอบนี้มีซ้อม มีโชว์ใหม่ไหม
มีเพลงใหม่ค่ะ ได้ตัดชุดใหม่
ฮะ ลงทุนไปอีกจักบาทละบาทเนี่ย ฮะ
ก็คือแบบว่าค่าตัวรอบก่อนเบิดเลยพ่อ
โอ้ ว่าเป็นตาลุตนเนี่ย
เอาอีหลี
เออ เพื่องานนี่ งานบุญบ้านเฮามันต้องยิ่งใหญ่
แม่น กะถือว่าจังหาใหม่
ใช่ เดี๋ยวจักมื้อ เดี๋ยวสิมีโอกาส เดี๋ยวสิพานางไหล สู้เหมือนเดิมนะ สู้เหมือนเดิม แล้วพ่อกับแม่มาบ่
ไม่ได้
แม่ฝนมาบ่ เฮ้ย อุบลเราจะไปอยู่ไม่ใช่เหรอ
ไปอยู่
19 เนี่ย
ใช่
เคยไปบ่ตลาดเนี่ย หักโมงหักมูลนะ
เคย
มันอยู่วังไหนลูก
มันอยู่ในตัวเมือง
ใหญ่บ่
อยู่เส้นนอกเมือง เขาออกวารินมั้ง คันจำบ่ผิด ใหญ่ บ่ ตลาดไม่ใหญ่ แต่ว่ามันเป็นลานใหญ่
แล้วครูผึ้งอะ
ว่าลงจากรถอยู่ หนูมาหาหม่อง
อีหล่ามากับไผ
หนูมารถบัสค่ะ
มาจักคน
มาทุกคนเลย
แก้มมาไหม
มา
นี่
มาหมด
อ๋อ รอบนี้เพิ่นมาเอารถมา
แม่น
พ่อเพิ่นยาก
พ่อยาก
เอาสาดมาปูนอน ทั้งใต้เวทีทั้งนั้น
พี่นุกเกิดแล้วอันนี้อยู่ค่ะ เอิ้นไปนอนอยู่
อยู่ไส
ใส่หั่นล่ะ
แม่น สั่นละข้างรถก็ได้ลูก แต่บ่อยากย้ายแล้ว นอนใต้เวทีดีสุดไป บ่เคยนอนติ
เคย หนูไปเดินดูเฉยๆ ว่ามันมีอะไรบ้าง ที่อาบน้ำอยู่ไหน จะได้ไปถูก
แต่ที่อาบน้ำข้างหลัง
ไม่ใช่ อยู่นู่น
โอเพ่นไงก็มีแต่ด้านหลัง
โดนสาบ
แม่เจ้าภาพเพิ่นก็ดีเป็นอาบทั้งหลังอะไร
แม่นครับ
แต่ทั้งหลังคือมีอีหลาบ่เคยใส่ผ้าถุงอาบบ่นี่
เคยแต่ว่า
นั่นแหละ อยู่นี่ก็มีทั้งหลังก็มีโอเพ่น
แต่ว่าห้องน้ำมีก็ไปห้อง
ห้องน้ำกันที่นี่ทั้งข้างน้ำ ทั้งข้างอย่างนี้นี่ทั้งหลังเพราะว่าแม่เจ้าภาพเพิ่นให้เขาได้สบาย ใส่แล้วรับหูรับตาน่ะลงเข้าป่าน่ะ <laughs> เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวพ่อจะไปเล่นได้
โอเคค่ะ
ไปพักผ่อนเดี๋ยวจะซ้อมแล้วเนี่ย เท่าไหร่แล้วคนติดตามตอนนี้
ก็ยัง 2,000 กว่าอยู่
โอ้ยพี่น้องมาติดตามลูกสาวกันแน่ข่อยกับอีตัวลูกสาวข่อยแน่ลูกสาวหลาข่อยได้นี่ลูกสาวหลาโอ้ยบ่แม่นลูกสาวหลาร่องหลาแม่อีแขวกับม่านบ่
มา
เดี๋ยวจะคุยกันไปพักผ่อนไปหน้าแหล่ปันเตา ฝากนะพี่น้องเอ้าครับพี่น้องครับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้คลิปหน้าจะว่าไหมเบิ่งแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์พี่น้องกดติดตามช่องบ่าวตุ้ยลำเพลิน Official พี่น้องนี่ ให้แรงใจกันพี่น้อง นี่ครับ จัดหนักจัดเต็มนี่พี่น้อง เอา สวัสดีครับเฮียกี้ครับ นี่ครับพี่น้องกำลังสิลองระบบแล้วบัดนี้ครับ นี่ครับพี่น้อง ทีมงานสิลองระบบก่อนครับ สิเช็คระบบให้เฮียสบายใจมาครบกันเมื่อแล้วบัดนี้
บ่ตุ้ย
ครับ
จังหวะมันแคบบ่
บ่แคบครับสายผมเกือบบ่ฮอดด้วยนะ เฮียผมคอนเฟิร์มมาบ่แคบ อันนี้คือกว้างเลยครับเนี่ย โอ้โหผมเล่นมานี่ มีสนามนี่นะครับที่สุดแล้วครับ
ผมก็ว่าบ่แคบ
เฮียครับ
นี่ว่าคนมันสิหลายบ่เนี่ยบ่
นั่นแหละครับ เบิดนี่นะเบิดอำเภอครับ
นี่เป็นหมื่น
เป็นหมื่นนะครับเนี่ย
เป็นหมื่น
เฮียยังย่านแคบบ่แคบครับเฮียอาจารย์เกมเฮียพูดเนี่ยเฮียเจ้าภาพเพิ่นย่านมันแคบ
ความรู้สึกบ่ได้ครับบ่ได้ครับ
อันนี้บ่แคบบอกเพิ่นโอ้โห
อยู่แต่ว่าคนสิหลายบ่ได้
ครับ เฮียครับ จูคนเบิดจังหวัดครับ บอกเลยครับเนี่ย 10,000 เนี่ยฮอด
ห่วงสถานที่แต่คน
โอ้โหสนามเฮียนะพูดหมอลำบอกหมอลำโลดหมอลำไม่ได้จากมาเล่นครับท่านนั่นนี่นะ
เออ
อันนี้นะคือกว้าง
กว้างแฮงกันบ่
กว้างแฮงเฮียนี่ผมบอกเลยครับ เพราะว่าเฮียอ้อมผู้ต้นสูดผู้ โอ้โห นี่ครับคือสายมิกผมน่ะสุดแต่แล้วนี่
เอาคือเอาตามมันน่ะบ่ต้องไปฟังเขาหรอกคือ
ครับ
คือฟัง
ตามมาตรฐานที่เขาทำกันครับ นี่แหละครับ มาตรฐานที่ทำกัน
มันยังถามผมมาเลย
ได้ครับ
ก็ถามหลายคนแหละมันสิวุ่นวาย
แม่นครับเดี๋ยวมีหยังก็ถามเฮียอย่างเดียวแหละ อันนี้คือเวทีคือทุกอย่างคือวางตามมาตรฐานสากลแล้วครับนี่คือผมเฮ็ดตามมาตรฐานแล้ว
ผู้นั้นมาผู้นี้มา
ครับ
มันหลาย
ครับ
หลายคนเว้าหลาย
อันนี้คือ 5,000 ถึง 8,000 ครับ
หมดแล้ว สุดแล้ว เบอร์ 1 สุดแล้ว
คือย้ายไปข่าวแล้วว่า มันทำมันจะสิไปขยับแต่ก็จะตั้งมาตรฐานแล้ว
โอ้โห อันนี้มาตรฐานแล้วครับเนี่ย อันนี้ครับพี่น้อง เอาคลิปนี้ฝากไว้สักทีพี่น้อง อย่าลืมมาให้กำลังใจครับพี่น้อง ร้านสินสว่างโลหะกิจพี่น้อง ตรงข้ามพี่น้อง ถนนส้มป่อยรัตนะ มาแล้วพี่น้อง มื้อนี้ 120 คุ้มค่าแน่นอน แม่นครับ จัดหนักจัดเต็มพี่น้อง สุดใจจนเฮียเราบอกว่าอลังการแฮงครับ บอกเลยครับ จัดหนักจัดเต็มวันนี้ครับ ชุดใหญ่ไฟกระพริบครับนี่ มิกใหม่ ไฟบีมมาเพิ่มอีกสี่ตัว เพิ่มใหม่ทุกอย่างครับ โชว์ใหม่อีกต่างหาก
ผมมีเขาเจ้ามา
บ่าย 2 ครับ ตัวนี้ใส่ตัวนี้อันซาวกันครับ ตัวนี้ซาวกัน นี่ครับพี่น้อง เอ้า จังได๋ก็ถ่ายให้เฮียเราคอนเฟิร์มอีกรอบนึงว่า ถ้าฟังเนี่ย ถ้าเฮียว่าสุดยอดก็ถ้าเบิ่งพี่น้อง เอ้า โปรดติดตามกัน อย่าลืมให้กำลังใจหลายๆ เด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับนี่ ปลอดโปร่งพี่น้อง สถานที่ <laughs> อภิมหาใหญ่ เฮียเราผมมาถามผมสามรอบพี่น้องว่าพอบ่ โอ้โห คนเบิดอำเภอเฮีย
ไปหาคนมาหมดเลย
ไปหาคนมาเลยครับ เบิดจังหวัดนี่ นี่เฮียออกมาไงทั้งผู้
โอ้ แต่ว่าใหญ่ ใหญ่ ใหญ่ ใหญ่อลังการเลยที่ใหญ่
แม่นบ่เฮีย
หรูหรา
รู้ มันเบิ่งดูดีมีราคาเนาะ
แม่น เบิ่งอะมันอิ่มอะนะ
ครับ
มันบ่อึดอัดนะ บอกไง
ครับ เฮีย 120 มันคุ้มนะเฮีย สมมุติเบิ่งไฟ เบิ่งฉาก เบิ่งจอก็คุ้มแล้วครับ บอกตรงๆ เลย บ่แพงครับนี่ ใหญ่แฮงครับ
เกินคุ้ม คันจ้าง ไผจ้างไปงานบ่เกิน ครับ คุ้มอยู่เลยเนาะ
รถส่ำเวทีนะครับนี่ ส่ำวงหนึ่งนะครับ รถนี่ ส่ำกันเลย
ว่าไงมึงคือบ่เสียดายเงินนะ
ครับ
นั่นบ่
ครับผม มาโลดมา
เวทีมัน
เนี่ยปั้นแล้ววะเนี่ย ไอ้เฮียรอฟังเด้อครับเด้อวะนี่ ครับ นี่ครับ อย่าลืมให้กำลังใจเฮียไปหลายๆ พี่น้อง นี่พี่น้อง เริ่มปั้นแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีครับ